5 อันดับ map Roblox ที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดในตอนนี้ บอกเลยว่าใครเล่น Roblox เนี่ยต้องรู้จักอย่างน้อยหนึ่ง map ใน list นี้แน่นอนนะครับ อันดับที่ 5 Ink Game map นี้ได้แรงบันดาลใจจากซีรีส์ชื่อดังอย่าง Squid Game นะครับ โดยจะรวมเกมที่อยู่ใน Squid Game เนี่ยออกมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันเลยนะครับ ใครอยากรู้ว่าผู้เล่นใน Squid Game เนี่ยรู้สึกยังไงนะต้องมาลองเลยนะครับแบบนี้ อันดับที่4 Brookhaven เป็น map สำหรับสาย roleplay เลยนะครับ โดยที่เราจะเล่นเป็นอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบ้าน คุณครู ตำรวจ หรือแม้แต่โจร จุดเด่นของ map นี้นะครับก็คือความอิสระในการที่เราจะเลือกเล่นเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็สามารถแชทกับเพื่อนๆใน map เนี่ยได้เพลินๆเลยนะครับแบบนี้ อันดับที่ 3 Steal a Brainrot แบบฟาร์ม Brainrot นะครับ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นคลิปที่เขาชอบแกล้งขโมยของกันในบ้านนะครับ ใช่ครับ แบบนี้เพื่อนๆต้องระวังบ้านของตัวเองไว้ให้ดีเลย เพราะแบบนี้มีแต่คนจ้องจะขโมยของในบ้านคุณนะครับผม อันดับที่ 2 99 Nights in the Forest นะครับ แบบแนวเอาชีวิตรอดในป่าลึกลับ และตามหาเด็กที่อยู่ในป่าลึกลับแห่งนี้ เจอทั้งสัตว์ป่า ความมืดและปริศนามากมายที่ซ่อนอยู่ในป่านี้ เป็นเกมที่เหมาะกับการเล่นกับเพื่อนๆมากเลยนะครับเกมนี้ ใครมีเพื่อนๆเนี่ยต้องชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะครับ บอกเลยว่าใครที่เข้าวงการ 99 คืนเนี่ยไม่จบแค่ 99 แน่นอนครับผม ยาวๆไป และอันดับที่ 1 นะครับ เป็นใครไม่ได้เลยนอกจาก Grow a Garden นะครับผม map ทำฟาร์มปลูกผักนะครับ เก็บเกี่ยวแบบชิลๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคนเล่นโคตรจะเยอะเลยนะครับ บอกเลยว่าถ้าเผลอมาเล่นเนี่ยลืมตาอีกทีอาจจะเป็นตอนเช้าก็ได้นะครับ เป็นยังไงกันครับ ชอบไหมครับ แล้วเพื่อนๆล่ะชอบแบบไหนในคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับบ๊ายบาย